ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
จ๊ะ อาร์สยามโพสต์ตัดพ้อน้อยใจโชคชะตา จนเอมี่ กลิ่นประทุมทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ปลอบใจ เชื่อว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักจ๊ะ อาร์สยาม หรือจ๊ะคันหู ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักในเพลงคันหู ซึ่งทำให้ชื่อของเธอเป็นที่รู้จักกันในชั่วข้ามคืน แต่ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตตกใจไม่น้อยเมื่อสาวจ๊ะได้โพสต์ข้อความตัดพ้อผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ที่งานนี้ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย รวมไปถึงเอมี่ กลิ่นประทุมก็อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ว่า คนกตัญญูยังไงก็เจริญ คนที่ไม่เคยลืมว่าตนเองมาจากไหน คือคนที่ไปไกลกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ พี่ดูจ๊ะทีไร พี่ยิ้มทุกทีเลย